เราจะไปจีบสาว
อืม ก็ได้อยู่ ได้อยู่
ว่าไงนะ
ไม่ได้เลย
ฮะ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับ
สัตว์เทพเน็ตทอง
จีบสาวไม่ได้เลย เพราะไม่เคยเป็น
พอเจ้าพูดถึงใจกับกันบ้าพี่ได้พัก
รอแป๊บนึงนะครับ ขอหาหูฟังก่อน
มันเป็นที่มันเป็นที่เน็ตผมหรือมันเป็นที่เน็ตน้องเขาวะ
ไม่เสียงพี่อะพูดชัดแต่เสียงน้องเขาอะ
ไอ้ทีก็เด้งเราสองคนเป็นแค่พี่น้องกัน
รอแป๊บนึงค่ะ
ลองลองปิดเปิดใหม่ดูซิไม่อะ
น้องเขาบล็อกใส่คน
โอ้
โอ้ใครวะน่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ก็จะพี่เอาชื่ออะไรครับ
ห้านาทีเนี่ยเนี่ยชื่อบนหัว
ชื่อสนุกเหรอครับ
ใช่ใช่สรุปน้องเขาไม่เขาได้ยัง
อ๋อ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เป็นยูทูบเบอร์เอาล่ะน้องชายเชียร์น้อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี อ่า
วันนี้เราจะไป
อ่า อ่า อ่า
ไปหาอะไรไม่รู้
ฮะ
ไปหาอะไรไม่รู้ เพราะไม่ได้คิด
อ๋อหลุมอะไรพี่
หนูพี่ว่ามันเป็นที่โทรศัพท์หนูแล้วแบบ
เออพี่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยมาวันครับผมเต้เอ็กซ์ไฟเออร์
วันนี้ผมมีสมาชิกใหม่สามคนค่ะ
เน็ตเปล่าทำไมมันสะดุด
เดี๋ยวพี่จะโดเนทให้น้องให้น้องไปซื้อใหม่เพราะพี่ชอบ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอผมห้าสิบก่อน
ชอบ
ผมยังไม่ถึงห้าสิบเลย
ถอดเขาพูดว่าอะไรโอ้ยโคตรแพงพี่ผมไม่เข้าใจคนไทยพูดอะไร
สวัสดีครับผม My Minute ครับ วันนี้ผมจะมาเดินเล่นกันนะครับ
มันยังไม่หายอ่ะ
มันไม่หายอะมัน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 อู้เอียอาอา
เสียงมันสะดุดอ่ะหนู
น่าจะเป็นที่เน็ตหนูหรือเปล่า
โอเคครับเดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่ง
เน็ตหนูไม่แรงหรือเปล่า
หาหูฟังก่อน หู
หมดเลย
ฟังอยู่ไหน ไม่ได้รวมใจสร้างชาติ
คนดูแถวไหน คุยเกย์
ดู
คุยเกย์
สะอาด
เกย์
สร้างชาติเรื่องดูเรื่องดู
อ่า
ได้ยังถ้ายังไม่ได้ลองปิดเปิดเน็ตใหม่อ่ะ
เน็ตน่าจะเป็นที่เน็ต
นี่จริง
ไม่ไหวฟังไม่เข้าใจ ภาษาไทยเนี่ย อะไร แต่น้องแต่งตัวเท่มากเลย แปลว่าน้องได้ยินพี่ปกติใช่ไหม ได้ยินปกติใช่ไหม อ๋อ แย่จังเลย อีกอาทิตย์นึงอะ
วันนี้ผมก็จะมาเดินเล่นกันครับ
ได้ ชื่ออะไรนะ ชื่อคอปเปอร์ คอปเปอร์ เปอร์
ผมจะมาเดินเล่นด้วยไม่ใช่ปกติ
ไม่นายอาจจะรวนเล็กน้อย
จะ
ใช้คอมใช้คอมหรือใช้มือถือกัน ใช้ใช้ใช้คอม คอมหรือมือถือ สวัสดีครับพี่สาว เฮ้ย อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ ฮะ ไม่ไม่คอมหรือมือถือบอกหน่อยเขียนได้หน่อย เขียนใช่ครับไม่รู้อะ
วันนี้ผมจะมาแกล้งพี่ ผมจะมาหาแกล้งคนกันฮะ
ไปไปไปแมปแห่นาคดิ ไปแมปแห่นาคอะแล้วก็เล่นแมปแห่นาคอะไม่ต้องเปิดไมค์ ไปถ่ายคลิปสั้นลง ติ๊กต็อกก็ได้ น่าจะดีกว่านะ แต่งตัว
มีแต่ YouTube
เฟี้ยวเลย เอ่อ
มีแต่ YouTube
สะดุด เดิมสนุกเลย
เดี๋ยวคิดว่าจะสร้าง งานตลาดนัดในมุกเฮเว่นดีฟ่า
เออ เป็น เป็นเพราะน้องอัดคลิปหรือว่าเป็นเพราะอะไรวะ
อาจจะอัดคลิป หรืออาจจะ
อ๋อเป็นเพราะอัดคลิป เพราะอัดคลิปเสียงมันเลยเข้าไปสองอันมั้ง
ใช่
อ๋อ โอเค ก็ไปไหนดีเนี่ย ไปหาเดินดูคนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
เสียงอะไรวะ
ข้าคือนกอินทรี
สวัสดีครับ โอ้ยแป๊บนึงขอเสียงก่อน
นกอินทรีแถวนี้ครับ ไม่เกี่ยว เอ้ย ลืมไปเลย ว่าอัดคลิปอยู่
ทำไม
ลืมทักทายผู้ชม
ได้ยัง
ยัง
มันเป็นเสียงอัดอยู่
ชื่ออะไรอะคอปเตอร์เหรอ
เย่
โอ้ย ต้องเปิดต้องเปิดเสียง
ข้าคือนกอินทรีนะครับ
โอ้
นี่มัน
ยเดินไม่ได้
ฮาโลวีน
เอาเหอะ เต็ม
เฮ้ย นี่มันคริสต์มาส เฮ้ย ไม่ใช่ อ่ะ สวัสดี
โอ้ย
พี่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปทำอะไร
ว่าว่า ฮะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปทำอะไร
พี่ฟังไม่เข้าใจอ่ะ อืม แซดจังเลย แล้วก่อนอันนี้เป็นปัญหาไว้ในไมค์เนี่ย
อ๋อ เป็นปัญหากับ ที่อัดอยู่แหละ
<laughs>
อ๋อ
เออ
โอเคต้อง ต้องมี คลิปที่สองใน จัดคลิปอะไรนะอ๋อจัดคลิปห้าวันห้าชั่วโมง อืม
ฟังไม่เข้าใจ
จัดคลิปห้าวันห้าชั่วโมง
ฮะ เออ ฟังไม่เข้าใจว่าน้องชาย
จัดคลิปจัดคลิป ลงคลิปห้าวันห้าชั่วโมง
อ๋อ โอเค พี่ต้องลดเสียงก่อนไหมเนี่ยโอเคหายได้มั้ง แต่อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่ เสียงรถ แม่งยาวลากยาว เอ้ย ออกออกไม่ออกมาออกมาออกมา
ได้ยินยังได้ยิน ได้ยินฟังชัดยัง
ลอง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 รีเกมรีเกม ลด volume จนตาย
ฮะ วันนี้ครับ ผมก็จะไม่มีแขกรับเชิญตลอดไปแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาทำอะไรที่นี่ ผมมาจากดาวเนปจูนเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ผมมาดูกันว่าตรงนี้มันจะเป็นบ่อน้ำหรือน้ำแข็งนะคะ โอเคบ่อน้ำ